คือก่อนที่ครูจะสอนเทคนิคเนี่ยครูแพทย์อยากจะสอนเรื่องนี้ให้ฟังก่อน แนะนำดีกว่าอย่าเรียกสอนเลยเนาะ ก็คืออยากจะแนะนำว่าเราควรจะต้องดูภาพให้เป็นเพราะว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยลูกศิษย์ครูแพทย์เยอะมากเลยที่มาเรียนด้วยกันแล้วก็จะชอบถามว่ารูปแบบไหนมันถึงจะสวยคะครู
อืม
รูปแบบไหนมันถึงจะ work คะครูฉะนั้นเราต้องมี
ครับฉันดูฉันก็สวยนะ
ฉันดูฉันก็สวยฉันสวยแล้ว
ฉันก็ดูสวยนะ
ฉันถ่ายแล้วฉันว่าฉันถ่ายสวยแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งเราจะต้องนะคะดูภาพให้เป็นก่อนว่าฉะนั้นเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราถ่ายไปแล้วปุ๊บเราจะได้มีมุมมองว่าภาพนี้มัน work หรือไม่ work อย่างไรนะคะเรามาดูกันที่ภาพที่ work และไม่ work ก่อนนะคะขออนุญาตอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ เจ้าของภาพบางภาพนะคะที่ให้ภาพมานะคะ รูปแรกเลยนะคะให้เราดูว่ารูปไหน work และไม่ work รูปทางขวามือเนี่ย ที่มีเครื่องหมาย X อยู่ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะแต่รูปทางซ้ายมีที่มีสีเขียวเป็นเครื่องหมายถูกนะคือรูปที่ work มันไม่ work ยังไงแล้วมัน work ยังไงสำหรับผู้ที่ ขาย อาหารนะคะอาหารขนมนะคะเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือว่าการใช้สีพื้นหลังค่ะสีพื้นหลังอย่างเช่นรูปที่มีสีพื้นหลังเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะเป็นสีดำ แบบเนี้ยนะคะมันค่อนข้างที่จะทึบมันไม่ให้ความสดใสกับอาหารแล้วมันทำให้ดูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับรูปทางซ้ายมือนะคะซึ่งขนมปังนะคะแล้วก็มีพื้น
อืม อืม
background โดยส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะเนี่ยสีฟ้าตรงเนี้ยมันจะทำให้ดูอาหารดูสดใสมีชีวิตชีวา
อื
นะคะ background สำคัญนะคะเหมือนกับแบบเวลาเราไปไหนใช่ไหมต้องมองหน้ามองหลังนิดนึง
ม อ่าครับ
เวลาเราถ่ายรูปก็ต้องมองหน้าหน้าก็คือสินค้าหลังก็คือ background หรือพื้นหลังของสินค้านั่นเองนะคะให้ดูนะคะว่าภาพที่แล้วดูยอดไลค์นะคะนี่เห็นไหม ยอดไลค์ปุ๊บ ยอดคนกดไลค์ชัดเจนไหมคะว่าถ้าเราสื่อสารด้วยภาพชัดเจนเนี่ยคนจะกดดูรูปสินค้าหรืออยากจะแชร์รูปสินค้าเราเพิ่มขึ้นนะคะต่อไปภาพต่อไปภาพนี้ การใช้พื้นหลังเหมือนกันเพื่อให้เกิดความสะดุดตานะคะการใช้พื้นหลังรวมถึงการใช้สิ่งต่างๆที่
อืม
คล้ายกับสินค้าหรือวัตถุดิบของสินค้าอย่างเช่นขนมปังเนี่ยค่ะเขามีลายนี่เห็นไหม
ครับ
เขามีลายเขาก็เอา เขาเรียกว่าลายดอกสนนะคะมาให้มันแมทชิ่งกัน ใช่ไหมคะดูแล้วมันก็จะรู้สึกว่า เหมือนมีความคล้องจองกันอยู่นะคะฉะนั้นภาพที่ดีที่สวยเนี่ยเขาก็จะต้องมีสิ่งคล้ายๆกัน รวมอยู่ในภาพเดียวกันทำให้เกิด
อ๋อ
ความเชื่อมโยงนะคะรวมถึงเห็นไหมคะกิ่งไม้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะสีคล้ายๆกับตรงนี้แล้วมันทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ
ครับ อืม อ
นะคะนี่คือสิ่งประกอบของสินค้าเมื่อเราถ่ายรูปสินค้าเนี่ยเราควรจะมี
ืม
prop นะคะที่คล้ายๆกันกับสินค้าของเราหรือเป็นแหล่งกำเนิดเป็นต้นผลิตเป็นวัตถุดิบนะคะรวมอยู่ในภาพของสินค้าด้วยเพื่อให้ทำให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ อืม
ดูแล้วเกิดจินตนาการคล้องจองไปกับเรา
ดูแลวอยากกินนะครูแพท
ดูแล้วอยากกินใช่ไหมดูแล้วแบบดูน่ารับประทานหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งทางขวามือที่มีเครื่องหมายสีแดงอยู่นะคะอันเนี้ยไม่ค่อย work เพราะอะไรเพราะว่าสินค้าอยู่ในห่อพลาสติก
อืม
เคยไหมคะว่าเวลาเราถ่ายรูปสินค้าแล้วเราอยากจะขายของ
ครับ
ยังอยู่ในห่อพลาสติกอยู่เลยการที่สินค้าเราอยู่ในห่อพลาสติกเนี่ยมันทำให้สินค้าเกิดความไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่
อืม
ภาพของสินค้าไม่ค่อยชัดเจนสื่อสารลำบากนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะของเรื่องอาหารนะคะก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันควรจะอยู่นอกถุงพลาสติกนะคะเอาถุง
สมควรแกะออกมาเนอะ
สมควรแกะออกมาเพื่อการถ่ายภาพนะคะแกะเองทานเองก็ได้ค่ะชิ้นนั้น
<chuckles> ครับ เหมือนผมรู้สึกเหมือนตัวเองเลยว่าเราถ่ายเราก็ไม่แกะ
แกะค่ะ
ต้องแกะเนอะนะครับ
ต้องแกะค่ะเนี่ยค่ะถุงพลาสติกเนี่ยมันทำให้ดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่และเห็นไหมคะพื้นของกล่องซึ่งมันจะเป็นสีคล้ายๆสีเดียวกันกับอาหารชิ้นนี้เข้าไปอีกมันไม่มีความเด่นนะคะมันต้องมีความเด่นสะดุดตา
อืม
ขึ้นนะคะมันถึงจะดูดีอย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ยพื้นสีนี้ใช่ไหมคะแล้วมีสีขาวเข้ามาใช่ไหมคะพื้นสีนี้ เนี่ยพื้นสีนี้แล้วมีสีขาวเข้ามาพื้นสีเข้มอาหารสีอ่อนเป็นต้นนะคะอันนั้นเราควรที่จะแกะจากถุงพลาสติกแล้วก็ใช้พื้นที่มัน
ครับ
contrast นะคะสีที่มันตัดกันนิดหนึ่งเพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะและเกิดความชัดเจนของภาพ
อา อ๋อ
มาดูที่สินค้าอีกประเภทหนึ่งก็คือสินค้าจิวเวลรี่นะคะภาพทางซ้ายมือเลขถูกนะคะคือเราเห็นสินค้าชัดเจนคือแบบมองไปในรู้เลยว่าคืออะไรฉะนั้นการสื่อสารด้วยภาพในการขายของออนไลน์ความคมชัดนะคะความคมชัดของภาพของสินค้ามีความหมายสูงมากนะคะเพราะว่าเขาคนดูเนี่ยเขาดูแบบ2วินาทีแล้วเขาไม่เดานะคะดูปุ๊บเนี่ยมัน
ครับ ใช่
register เข้าในตาผ่าน process สมองเรารู้เลยว่าคืออะไร
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในถุงพลาสติกเอยมีอะไรบังอยู่มากเกินไปเอยสีสันไม่ชัดเจนเอยสีสันไม่สะดุดตาเอยเขาผ่านเลยค่ะ
อืม
นะคะในภาพคมชัดของสินค้าสำคัญมาดูอันนี้ค่ะอันนี้ภาพคมชัดนะคะคมชัด นะคะอันนี้คมชัดสวยงามเนาะส่วนภาพทางขวาที่เป็นเครื่องหมาย X เกิดอะไรขึ้นการที่เราถ่ายรูปของบูชานะคะของบูชาเห็นพื้นหลังไหมคะตรงนี้คืออะไร
เออเห็นครับ <chuckles>
เห็นไหมคะว่าพื้นหลังตรงนี้คืออะไร
ครับ
เดี๋ยวความว่าทำสีแดงให้นะ นี่พื้นหลังตรงนี้คืออะไรคะ คล้ายๆกับรูปเท้าไหม
น่าจะเป็นเท้าครับ <chuckles>
ฉะนั้นเราถ่ายของบูชานะคะ
ครับ
background เป็นเท้า ใจหายนิดนึง <laughs> ซึ่งหนึ่งสินค้าไม่ชัดเจนมีห่อมีพลาสติกอยู่นะคะสะท้อนแสงทำให้กวนสายตาเรานะคะแล้วก็ 2นะคะ1อยู่ตรงนี้
ครับ อืม อื ม
error 2คือมีเท้าเป็น background อยู่ข้างหลังการถ่ายภาพสินค้าหรือบริการทั้ง
อืม
back ทั้ง foreground ก็คือภาพสินค้าและ background มันต้องคล้องจองกัน นะคะ
อืม
อย่างเช่นว่าพระอยู่กับหิ้งอยู่กับไม้อยู่ที่สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เกิดความคมชัดแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าของบูชามีรูปชิ้นส่วนของร่างกาย
อืม ครับ
ที่เราก็ถือกันนะคะ
ครับ
มาร่วมด้วยเนี่ยมันจะทำให้ภาพขายสินค้าชิ้นนั้นน่ะดูขัดใจคนดูนะคะอ่ะต่อไป work แล้วไม่ work นะคะ work ทางด้านซ้ายมือนะคะเกิดอะไรขึ้นไปดูอันที่มีเครื่องหมาย X ก่อนละกันนะคะอันที่มีเครื่องหมาย X เนี่ยสิ่งท่านที่ขายอาหารนะคะหรือขายสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเยอะๆเวลาเราโพสต์บน Facebook เนี่ยภาพที่เราถ่ายเนี่ยอาจจะดีนะคะแต่ว่าการจัดเรียงค่ะเห็นไหมคะว่าภาพทางด้านขวามือนะคะรูปแรกนะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะคะภาพ อุ้ย มันจะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทิ่มลง เราเวลาเราดูเราต้องเอียงคออย่างนี้
นิดหนึ่ง นะครับอืม
ต้องเอียงคอ ขอกล้องด้วยค่ะ เวลาเราดูนะคะเราต้องเอียงคอใช่ไหมคะเอียงคอข้างนี้ดู แล้วพอภาพที่2ปุ๊บเราเอียงข้างไหนคะเราไปข้างนี้
เอียงขวา <chuckles>
เอียงขวาดู มาลงมารูปทางนี้เราก็เอียงข้างนี้ดูอีกแล้วใช่ไหมคะแล้วพอรูปที่4เราทำไงเราเชิดหน้าดูแบบนี้
โอ้โฮ
นะเวลาขายภาพ <laughs> ขายสินค้าด้วยภาพนะคะ
ครับ
ทิศทางของภาพควรจะเป็นระเบียบ แล้วอยู่ในทิศทางเดียวกันไม่ใช่รูปหนึ่ง
อืม
มา รูปหนึ่งก็มาทางหนึ่งนะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะภาพนี้นะคะดูอย่างนี้เห็นไหมต้องเอียงคอดูข้างนี้ภาพนี้ต้องเอียงคอดูแบบนี้ ภาพนี้ต้องเอียงคอดูแบบนี้แทนแล้วภาพนี้ก็เชิดหน้าดู
ลำบากนิดหนึ่งครับ
ลำบากนิดหนึ่งนะคะฉะนั้นการจัดเรียงภาพใน Facebook สำคัญนะคะภาพอาจจะถ่ายมานี้แต่ขอให้เป็นในทิศทางเดียวกันมาดูรูปทางฝั่งซ้ายมือที่
อื
work เห็นไหมคะว่าเขาเรียงมาที่เดียวกันหมดเลย
ม
เอียงมาเหมือนกันหมดเลยยกเว้นรูปสุดท้ายนะคะอันนี้ยังดีนะคะแล้วมีความเป็นระเบียบเห็นฉากหลังไหมคะ
ครับ
ฉากหลังของครัวซองขนมปังชิ้นนี้คืออะไรมือค่ะ เห็นมือไหม สีไม่ชัดเจนเอาใหม่ เห็นมือไหมเนี่ยคุณมือเนี่ยสีอะไรคะสีอมชมพูใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าสีของมือมีความตัดกัน กับสีของขนมปัง
อื้อฮือ
เขาเลือกมาแล้วมันทำให้ดูหิวขึ้น
ครับ
นะคะเห็นยอดไหมคะเห็นยอดไลค์ไหม ของเพจที่ display ภาพได้ถูกต้อง
ครับ
แล้วเห็นยอดไลค์ไหมคะ คนละเรื่องกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยการจัดเรียงภาพสำคัญฉากหลังสำคัญไปแล้วการจัดเรียงภาพสำคัญของต้องไม่รกนะคะอ่ะมาดูต่อไปท่านที่ชอบใช้แอป
โอ้โฮ
ท่านที่ชอบใช้แอปแล้วแต่งสีภาพนะคะครูแพทต้องขอบอกว่า
ครับ
ภาพที่มีการจัดเรียงที่ดีแล้วเหมือนอาหาร ในหน้าสไลด์หน้านี้สีก็ดีแต่พอเราแต่งภาพปุ๊บเนี่ยจากสีสดๆเป็นอะไรคะ เนี่ยขอเปลี่ยนปากกานิดนึงนะคะ ปุ๊บ ยังใช้ไม่ค่อยเก่งค่ะโอเคจากสีสดๆเป็นอะไรคะเป็นสีซีด ถูกไหม
อืม
ตรงนี้จะซีดทำไมคะ
ดูให้ไม่น่าทานเนาะครูแพท
ดูแล้วแบบคือมันอาจจะดูเป็นอาร์ตก็จริงแต่ว่าเราจะต้องใช้สีที่ถูกต้อง
อืม
กับสินค้าของเราเพราะไม่งั้นเนี่ยผู้บริโภคหรือผู้ที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะเกิดความสับสน สมมุติว่าเขาซื้อ แครปเค้กอันนี้ไปที่สีมันซีดขนาดนี้พอเราส่งไปจริงๆมันไม่ใช่สีนี้เขาคืนนะคะ
โอ้ใช่ครับอันนี้จริงครับจากประสบการณ์ลูกค้าโดน
เกิดอาการคืนนะคะดังนั้นเนี่ยการจัดเรียง จัดเรียงชั้นเห็นไหมสีสวยงามนะคะสีสวยงามสีสวยงามจัดเรียงดีแล้วดังนั้นอย่าแต่งรูปเกินไป นะคะให้สีมันซีดเกินจริงหรือแต่งให้สีเข้มกว่าจริง เกินความจริง
อืม
จะทำให้สินค้าที่ผู้ซื้อไปแล้วรู้สึกไม่ประทับใจ โอเคค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ก็คือว่าหากว่า อันนี้จากทางผู้ชมเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเห็น
มีหลายท่านส่งภาพของสินค้าตัวเองมาด้วยครับนี่ก็มีขนมเนาะมีเขาเรียกว่าอะไรลูกแป้ง
ค่ะ มีขนมค่ะ ลูกแป้งค่ะลูกแป้ง
ครับลูกแป้งครูแพท
อันนี้นะคะเอ๊ะเราจะเอาขึ้นไหมเดี๋ยวสักครู่ก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราอาจจะรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยว
มี ค่ะ
ครูแพทอาจจะแนะนำให้เพิ่มเติม
ได้ค่ะ
นะครับ
โอเคการใช้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เป็นอย่างไรการใช้ภาพเล่าเรื่องคือว่าการถ่ายภาพแล้วก็ให้ดูเหมือนกับภาพเนี่ยเล่าเรื่องไปด้วยโดยการที่ใช้ภาพอธิบายว่าสินค้าเนี่ยใช้อย่างไร เมื่อกี้ครูแพทย์พูดถึงการจัดเรียงภาพไปแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยการจัดเรียงภาพเพื่ออะไรคะเพื่อให้ รู้สึกว่าสินค้าเพื่อให้คนที่มองภาพเราเนี่ยรู้ถึงว่าสินค้านี้ใช้อย่างไรหรือแม้กระทั่งว่าบอกที่มาหรือแหล่งกำเนิดของสินค้าเพื่อให้คนที่มองภาพในการตัดสินใจซื้อ
อืม
เขาสามารถที่จะแบบอ๋อตัวนี้เราอยากได้อุปกรณ์ชิ้นนี้พอดีเอ๊ะมันใช้ยังไงถ้าเรามีภาพประกอบนะคะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ใช้อย่างไรคนจะตัดสินใจซื้อง่ายหรือสินค้าชิ้นนี้อาหารจานนี้ทานอย่างไร
อา อืมครับ
นะคะ คนจะตัดสินใจง่ายเพราะมันเหมือนว่ามันได้ เขาเรียกว่ามันได้ simulate ความเสมือนจริง
อืม
มันได้รู้สึกเหมือนมีความร่วม <laughs> ภาษา <laughs> รู้สึกร่วมไปกับภาพนั้นค่ะ
อา
รู้สึกเกิดประสบการณ์จริงเกิดขึ้นมา
ครับ ผมใช้คำว่าอันนี้สำคัญครูแพทเพราะว่าด้วยด้านการตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งคนเวลาเล่นเล่นโซเชียลมีเดียนะครับเขาเห็นสินค้าวันหนึ่งนะครับที่เหมือนกันเยอะมาก
ค่ะ อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ในการดูเนี่ยไม่ถึงวินาทีนะครับ
ค่ะ
เร็วมากฟุบฟับฟุบฟับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรูปเราไม่ได้เล่าเรื่อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้โพสต์เราไม่มีคุณภาพเลย
อือฮึ ใช่
นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญ
ดังใช่สำคัญนะคะว่ารูปต้องเล่าเรื่องแล้วเล่ายังไง เดี๋ยวครูแพทบอกให้ดูค่ะนะคะเรามาดูภาพต่อไป
ครับ
ดูสไลด์รูปนี้กันนะคะ ทางซ้ายและขวานะคะ ดูทางขวาก่อน ทางขวาใครเห็นเป็นอะไรคะ
อยากย่ายไหมครับ
ใครเห็นเป็นอะไรบ้างคะ ทางขวามือ พิมพ์เข้ามาให้ดูหน่อยค่ะ อยู่กันไหมจ๊ะ พิมพ์เข้ามาให้ดูหน่อย ทางขวาคือรูปอะไรคะ
ดูออกไหมครับ
ดูออกไหม
ปกติต้องดูภายใน1วิครับแล้วดูออกไหม
ดูแบบว่าหลับตาฟึบฟึบอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ดูออกไหม
ดูยากครับผมใช้ว่าดูยาก
โอเค ตอบกันเข้ามาแล้ว ใช่ค่ะ มันคือปลาหมึกแห้ง แล้ว
อืม
ผู้ที่ขายปลาหมึกแห้งท่านนี้เนี่ย มีปลาหมึกเยอะนะคะก็เลยอยากถ่ายภาพปลาหมึกให้เราดูเพียบเลย
อืมเยอะ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นคะ เรื่องที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น ถุงพลาสติกป่ะ
อืมถุงพลาสติกครับ
ไม่ได้เนาะ มันเป็นถุงพลาสติก นี่ก็ถุงพลาสติกเหมือนกัน นี่ก็อยู่ในถุง พลาสติก ลายมือสวยที่สุดในโลกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
เดี๋ยวเขียนให้ใหม่
เป็นถุงพลาสติกอืม
ถุง พลาสติก เห็นไหมคะ อาหารอยู่ในถุงพลาสติก มันทำให้เราดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ต้องเพ่งนะคะ
ครับต้องเพ่ง
แล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าปลาหมึกนี้กินยังไง เอาไปปิ้ง
อืม
เอาไปทอด
เคี้ยวหยิบเคี้ยวได้เลย
เอาไปเคี้ยวเคี้ยวได้เลยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราขายสิ่งใด เราสามารถบอกวิธีทาน
<laughs> อ๋อ
หรือแหล่งที่มา หรือวิธีใช้ให้เขาได้ด้วยนะคะ
อ
ก็จะดีมาก
ืม
ทำให้ผู้ที่จะซื้อเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายนะคะ ให้เรามาดูทางซ้ายมือบ้างที่มีเครื่องหมายถูก เกิดอะไรขึ้นคะ อันนี้คือขาตั้งกล้องอเนกประสงค์เห็นไหมคะ
ครับ
มีภาพสินค้าที่เป็นขาตั้งกล้องชัดเจน นะคะ สินค้าเป็นขาตั้งกล้องชัดเจนถูกไหม แล้วใช้ยังไงนี่ค่ะ อันที่หนึ่ง จับใส่ กล้องสามารถเสียบใส่ที่หัวของ ขาตั้งกล้องนี้ได้
อืม
ขาตั้งกล้องนี้บอกว่ามัน ใส่แนวนอนแล้วก็ปรับองศาได้ถูกไหม
อืมครับ
อันที่3ใส่แนวตั้ง ปรับองศาได้ อย่างเนี้ยเป็นต้น คือการที่เราให้ภาพช่วยเล่าเรื่อง
อืม
ว่าสินค้าประเภทนี้ สินค้าประเภทนั้น สินค้าที่เรา จะขาย ใช้ยังไงมาจากไหนนะคะคือให้ผู้ที่เขาดูเนี่ยหรือปรารถนาที่จะใช้ของเราเนี่ยตอบคำถามเขาไปโดยปริยาย
อืม
ไม่งั้นเขาจะงงเอ๊ะขาตั้งกล้องนี้มันหมุนได้ไหม
ใช่
มันใส่กล้องใหญ่ได้ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันปรับยังไงมันแนวตั้งได้ไหมมันแนวนอนได้ไหมคือผู้บริโภคมีคำถามประเภทนี้
อืม ใช่เขาจะมีคำถามครับใช่เขาจะมีคำถามใช้ยังไงและใช้เพื่ออะไร
มีไหมมีไหม ถูก
นะครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเวลาเราถ่ายภาพนะคะให้ภาพเล่าเรื่องโดยการที่เรามีภาพ วิธีการใช้และแหล่งที่มาให้ก็จะทำให้ภาพนั้นเนี่ย
อืม
work ขายของได้ง่ายขึ้น